ปีใหม่เปลี่ยนเวียนวันที่พันพันเมื่อกรับวันก็จะมีวันปีใหม่การปีใหม่มีค่าถ้าเข้าใจรู้จักใช้เวลาไปทางอลังจะเป็นปีเก่าหรือปีใหม่ ทุกคนก็จะต้องอยู่กับธรรมะทั้งนั้นแหละปีเก่าหรือปีใหม่มันก็เป็นเรื่องของจักรวาลเป็นเรื่องของโลกเป็นเรื่องของเอกภพเป็นวัตถุมันก็มีพลังงานมันก็มีแรงเวียงแรงหมุนไปตามปกติไม่มีอะไรจนกว่ามันจะหมดหมดแรงหมุนมันก็หยุดถ้ามันยังไม่หมดแรงหมุนมันก็หมุนเวียนไปเพราะงั้นมันไม่หยุดจนกว่ามันจะหมดแรงหมุนส่วนคนนั้นยังมีธาตรู้ยังมี สิ่งที่จะต้องเรียนรู้ก็ต้องต่อไปเก่าหรือใหม่ก็ต้องอยู่กับธรรมะศึกษาธรรมะไปจนกว่าจะจบจบนี่จนคือจบกิจของเราอัตตาของเราเรารู้แจ้งหมดเรียบร้อยนั่นคือจบนะเมื่อเราหมดอัตตาเลี่ยงแล้วเราก็อยู่กับสังคมที่จะเรียนรู้อัตตาของคนอื่นอีกต่อไปอัตตาของเราเองถ้าเผื่อว่าเราเองคล้ายคกันกับของใครๆมันก็พอเข้าใจพะ ไปกันได้แต่คนอื่นที่มันแตกต่างกับเรานี่แหละเราต้องเรียนรู้ศึกษาต่อไปนั่นคืองานที่โพธิสัตว์รู้เข้าใจว่าอ๋อตนเองจบแต่คนอื่นที่เรายังไม่เคยเป็นไม่เคยมีเราก็ต้องเรียนรู้เขาแล้วเราคงจะได้ปนิปนอมหรือปรองดองหรือว่าอยู่กันอย่างสงบสงัดอย่างไรประมาณถูกประมาณเป็นมตนัตตัญญาเป็นแล้วเราก็อยู่กันอย่าง สังคมอรุ่มบรรลวยกันสามัคคีกันนะก็มีการยืดหยุ่นกันไปตามสมควรผู้รู้ก็เป็นผู้ยอมยืดหยุ่นผู้ไม่รู้ก็เป็นผู้ยึดเรียนรู้การยึดการยอมเท่านั้นเองในโลกผู้ใดยอมก่อนผู้นั้นไม่มีอัตตาผู้ใดยึดอยู่ผู้นั้นมมีอัตตา We might be my